ค่ะจูงแขนผู้ปกครองไปเลยค่ะ เดินไปเลยค่ะเร็วค่ะ
เดี๋ยว
วิ่งเลยค่ะ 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 วิ่งเลย
เดี๋ยว
วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งเลยค่ะ ฟาวค่ะฟาวค่ะฟาวค่ะฟาวเดี๋ยวค่ะ เข้าไปทีละคู่ลูก
ตอนวีปีด teacher จูงมาเรียบร้อยแล้วจูงมาเรียบร้อยแล้วนะครับจูงมา teacher ทำการแปะมือปุ๊บเรียบร้อยแล้ว teacher ก็จะมานั่งอยู่ด้านหลัง มานั่งอยู่ด้านหลังโอ้ ทำไมมันคือทั้งคู่ตาบอดแต่มัน
คือแถบดี คือคนตาบอดแถบ
โอ้ทำ
แล้วก็มาแปะมืออีก
แล้วก็มาแปะมือ
บอแล้วก็ไปนั่งแล้วไปนั่ง
แล้วค่อยไปนั่งนะครับรู้สึกว่าสีม่วงนี่เก่งมากเลยนะครับวิ่งตามแถวกันมาเลยนะ
ลูกพาวิ่งไงคุณพ่อแม่ก็ไม่รู้เรื่องแม่กับผ้าลูกผ้ายางกับย่างไปแล้วกัน
อ่ะรอบนี้ครับรอบนี้เอาจริงนะครับโอเคนะครับ
เพราะมองไม่เห็น หนู
มา ระวัง
ไปค่ะเริ่มค่ะวิ่งเลยค่ะ
ไปไป
วิ่งเลยค่ะเร็วค่ะเร็ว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 
เร็ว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 ลูกเร็ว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 
เร็วค่ะสีม่วงนำอยู่นะคะตอนนี้สีม่วงนำนะคะ
เร็วเร็ว เร็วเร็วแปะแปะแปะไปไป
ผู้ปกครองคู่ไหนวิ่งมาถึงแล้วนั่งลงค่ะนั่งลงนะคะผู้ปกครองคู่ไหนวิ่งมาถึงแล้ว
ผู้ปกครองมาถึงแล้ว
แปะมือค่ะแปะมือแล้วนั่งลงเลยค่ะไปนั่ง
ไปไปไป มามาเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว โอ้ยแผลส้นหัวเลยวันนี้ งัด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 
ไปใส่ลูกไปใส่สีน้ำเงินไปใส่ลูก
มามาเร็ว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 โอ้ รู้สึกว่า อ่ะตอนนี้นะครับสูสีกันมากนะครับคุณครูเอครับ
ตอนนี้แม่มองไม่เห็นนะลูกหนูพยายามจูงแม่ไปดีๆนะคะพาแม่วิ่งไปไหนแม่ก็จะวิ่งนะอย่างนี้นะ
แปะแปะแปะวิ่งวิ่ง
ไปค่ะไปเลยค่ะ
วิ่งหมด มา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 ทางนี้
ตอนนี้สีม่วง
มาทางนี้
สีม่วงครับสีม่วงเหลือคู่สุดท้ายครับตอนนี้ครับสีม่วง
นะคะเหลืออยู่หนึ่งคู่นะคะสีม่วง คู่สุดท้ายแล้วนะคะสีม่วงนะคะ
สีม่วงเหลือคู่สุดท้ายครับสีม่วง
รู้สึกว่า
สีม่วงคู่สุดท้ายแล้วนะคะ
จะเป็นคุณครูที่นะครับ
สีม่วงครับวิ่งมา
ไปเลยค่ะ
เอาเร็วเร็ว
ไปเลยค่ะ
แปะแปะแปะ
เร็วค่ะเร็วเร็วเร็ว
วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็ววิ่งวิ่งเร็ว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 
โอเคสีม่วงที่หนึ่งสีม่วงที่หนึ่งแล้วครับ
สีม่วงนะคะที่หนึ่งนะคะสีม่วง แม่ข้ามแล้วบัดนี้สีน้ำเงินแม่ข้ามหาแล้วบัดนี้คู่ความ มือค่ะไปค่ะไปเร็วเร็วเร็ว
เอาสีไหนเข้าที่สองครับสีไหนเข้าที่สองครับ
รู้สึกโอ้โห สีแดงวิ่งเร็วมากเลยนะครับในตอนนี้วิ่งแปะแปะ
อ้าว
ใครวิ่งแล้วนั่งลงนะคะ
สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินครับตอนนี้สีน้ำเงินครับ
สีแดงใครที่วิ่งแล้วนั่งลงนะคะ
สีน้ำเงินคู่สุดท้ายครับคู่สุดท้ายครับสีน้ำเงินคู่สุดท้ายครับ
คู่สุดท้ายนะคะสีน้ำเงิน
เราหาอันดับสองกันอยู่ครับตอนนี้ไปแล้วสีน้ำเงินคู่สุดท้ายครับ
สีน้ำเงิน
อ๋อชนกันเอา
ไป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 เร็ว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 
ตอนนี้สีแดงเหลืออยู่หนึ่งคู่นะคะ วิ่งเร็วๆลูก วิ่งเร็วๆลูก วิ่งเร็วๆ เร็ว อ่ะ อย่าพาแม่ออก ไปดูมานั่นลูก แม่เร็วลูก
มานี่ลูก มานี่ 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 มานี่
เออ
ไปไหนลูก ไปไหนน่ะ เอาสีแดงไปใส่
เอาไป
ไปค่ะ วิ่งค่ะ วิ่งเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เร็วค่ะ เร็ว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  สีที่ได้ที่หนึ่งนะคะ คือสีม่วงค่ะ
มอบรางวัลนะครับ
สีที่ได้ที่สองคือสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีที่ได้ที่สามคือสีเขียว และสีที่ได้ที่สี่คือสี
แด
แดง
ต่อไปเป็นนะครับ กิจกรรม